ย ละเดือนละ12เขาลมหนาวจังแต่งงานกันน้ออายจังแต่งงานเอ้ยกันน้อ อาย อ้าวมาฟังลำเพลินชุดเก่าๆนะคะ เอาขึ้นมาฟ้อนแล้วผู้บ่าวแล้วขึ้นมาฟ้อนแล้วขึ้นมาฟ้อนประเทศนี้ ฟ้อนก็แก้หนาวได้เด้ โอ้ยได้ใช้ตกเป็นฟองสิลำวงแกงข่าวลำวงเราเต้นเต้นเป็นลำเพลินเบื่อเหงาฝากให้เจ้าผู้ที่อยู่เมืองกรุงอย่าลืมพินลืมซุ่มให้เป่าไปหาน้องเสียงพินกองใส่แค้นเจ้าว่าเสียงพินกองใส่แค้นเจ้าว่าเด็กเด็กมาเป่าไผ่หัวใจน้องหมอแคนแขนไปก็เลยละตีแต่ แขนไปเลยละตีแต่ หากแน่นี่หากเจ้านักหนาเสียงเจ้าขอแคนมาว่าโอ้น้องแก้มหน้าพาให้อาอายได้เด้อ3 ปีแก่ขอให้เจ้าได้3 ปีค่อยกะขอให้เจ้าได้ผู้บ่าวบ้านใต้ค่อยกะบ่แลเหลียวหากเจ้าบ่าวคนเหนือคนเดียวหากเจ้าบ่าวคนเหนือคนเดียวเดี๋ยวค่อยก็แลเหลียวหัวทางไอเสียงเสียงเขาว่าว่ามันมีสู้ไหมเสียงเขาว่าว่าไปมีสู้ไหมไปกินแล้วน้ำที่แกเหล่าที่บ้านของเฮาเจ้าจากบ้านแค่กะบ่มีเสียงไปทั้งเสียงทั้งปีทั้งสาวก่อนร้องสมควรลำเพลินเป็นเพลงร้องสู่ลำเพลินเป็นเพลงร้องสู่ได้ฟังแล้วก็จึงจำบ้างเถอะนะกลับสู่ไปบ้านเฮาอีสานกลับสู่บ้านเฮาอีสานให้คิดถึงสงกรานต์ที่เคยปล่อยกันมาคุณบ้านจ้าเนื้องามเลี้ยงทงคุณบ้านจ้าเนื้องามเลี้ยงทงคนละตกลงตรงกวางทุ่มถึงสุมเลิงใจบางเมืองคะนิ่งพี่ไปพึ่งใจบางเมืองคะนิ่งพี่ไปพึ่งขอเสียงพินเสียงสุขเป็นสื่อสารบ้านเอ่ยอีสานจะบ้านเอ่ยบ้านเอ่ยจะบ้านเอ่ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ หมอแค้นเขามารับเงินนะหมอแค้นแอลดีดีกันยังวะ ขอบคุณนะคะให้ขึ้นไปจาก60 ล้านมาได้เจเด้อ มาฟังนะคะ ชุดเก่าๆนะคะ โอ้ยได้ใช้ไกลสิสิ้นละจนมอท่านว่าโมกะลามาถึงเดือนวันพันจรสังขารผ่อนปีเดือนคนดวงเปนี่ดวงบ่ให้พ่อได้แต่สวยทุกสิ่งด้วยมีแต่ผิดหวังขันตีไปวันพัง ห่วงข้าตัวเสาให้ลืมมันสาไปน้ำตาไหลแต่เพื่อนและเปลี่ยนเพื่อนเมื่อนอนปีก่อนลืมมันเถิดนาปีก่อนลืมมันเถิดนาอย่าได้คิดมาเกี่ยวข้อง หัวใจ ความเศร้านี่ความเหงาลืมไปปีใหม่สดใสรักใหม่มาแทนปีนี้จงมีความสุขความทุกข์ให้มันไปกระแส ปีใหม่เปลี่ยนใจเปลี่ยนแฟนรักกันสู่แสนละชั่วนาทาปีมาปีนี้ละพ่อดีปีใหม่มาปีนี้ละพ่อดีปีใหม่งานกับป่าละไว้ให้มามวนใส่กันปีนี้นะให้มามวนเรื่องสุขสุขปีใหม่เมืองคนยังเหมือนเมาลืมแล้วนั่นคำแจกให้เศร้าหาสากรกรรมมาก่อนพอข้ามาแน่อย่านี้ขับแท็กซี่หรือขี่สองแถวมาเป็นแซวเป็นกินกันกินเหล้ากินเมาแล้วโหแซวแรงมันผัวกับเมียออกฟอนตอนนี้มันลายพี่ชายทำไมถึงเศร้า พี่ชายทำไมถึงเศร้า รักเขาไม่ลืมมันเสียทีรักเขามาแล้วหลายปี รักเงินเขาเหมือนหน้านี้ให้มารักของสีดีปีทุกวันวันเดือนเดือนละปีเดือนควบลวงวันเดือนละปีเดือนควบลวงปีนี้ดวงเด่นขึ้นเพื่อแต่ใครปีไม่แล้วขอแอลแถมพรปีไม่แล้วสิขอแอลแถมพรถึงยามกินยามนอนอย่าลืมความซึมอย่าลืมความซึม ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล ให้ขึ้นไป60 ล้าน100 ล้านคนเด้อคุณพี่เด้อ มาฟังลำเพลินชุดเก่าๆนะคะ โอ้ยได้ใจฟังได้ไทยสมัยไทยแบบไม่ทันสมัยแท้อายผู้ใดปั่นคนลงคิวข้างโค้งคือดังคันสอนกีนางจอนมาเห็นเสน่ห์ทิ้งเขาให้ไปหลายบาทบ่งามป่านคุณพีไปหลายบาทบ่งามป่านคุณพีลายท่านี้มันบ่มีนางไก่ตัวลำผู้บนกำเขตทินวารินผู้บนกำเขตทินวารินกาลสินธุ์สากลข้อสาลือดังกองฟังเขาบอกว่าชายงามสามารถฟังเขาบอกว่าชายงามสามารถแค่บ้านถาดบาทตอนเอ้ยมองแล้วบ่สนเริ่มแรกต้นได้มาพบคนงามอยากขอตามเนื้อสู่ว่าจังไหนนอสู่มาเห็นแล้วเขาเป็นละแก้วทองทิ้งแม่คนใดผู้หญิงขอหักอ้ายนะตีคิวส่งมา ยาเตือนหน้ายาได้อมเป็นยศเดียวเสียอดทางรางบ่มีคนสอนเอานอกก่อนคำตันพันคาเอานอกก่อนคำตันพันคาขันมาเป็นลูกไผ่เพิ่มได้ไม่ใช่บ่ได้อายตายกะบ่รับตาบ่ได้อายตายกะบ่รับตาปรารถนาล้านชายบ่ห่างไก่ไล่เจ้าห่างไก่ไล่เจ้า อ่านลงไอ้เต้ยอาจารย์ หาลงไล่เลย เต้ยลงสักก่อนพี่น้องมาเนี่ยเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะคะ โอ้ยอ่อนซ่อน เอวหมอแค้นข่อยก็สมาดีแท้หมอแค้นข่อยห้าวห่าวยังวะ ห่าวใส่พี่น้องบ้านเป้าห้องคักกันยังวะ โอ้ยจังว่าละบ่าวฟังลำจังว่าละบ่าวฟังลำคำมาตอนเห็นหน้า คำมาเห็นหน้าอ้อยมาเห็นหูเห็นตาอ้อยมาเห็นเจ้าเด้อและแม่นละรูปเด่นใจแก้มหน้าผ้าโนละถึกตากเต็นตากเต็นไม่ตากเต็นตากเต็นไม่ตากเต็นตากเต็นเห็นแล้วแม่นมักหลายน้องละชีดมักอายบ่อายว่าสายหยางอยากขอตามเมื่อสอนบอดชายขัน บอดชายขันยังว่า ขอไปเคียงข้างเคียงกายน้ำอายอยู่บ่อนอ้อยแม่นลาสีนะเด้อละแม่นลาสีฮอน ละแม่นเขามีอย่างว่าตั้งแต่เจ้าเตียงไอ้น้องเตียงเมื่อโตสีขอสอสายน้ำคำชายขันเอาสอน จะเป็นคือมอนนางสิเป็นมอนเขียเจ้าไงขันเจ้าเป็นไหมเด้อละแม่นละพี่น้อยตัวข่อยสิแม่นเต็งหลาเจ้าเป็นผืนแผ่นฟ้าน้องสิแม่นละพื้นมาเป็นกระสินชาลาน้องแม่นฟ้าจะลอยลอง คือของนางสิเป็นเหียน้ำเจ้าบ่ห่างขั้นเจ้าเป็นละหัวตางนางเป็นนายเด้อละแม่นห้อยข้าบ่ปากายห่างพี่ชายหักอายตั้งแต่แรกเห็นหักอายตั้งแต่แรกเห็นมือไม้จนเย็นมือไม้จนเย็นใจเต้นอย่ารู้ว่าอยู่ไหนไม่กลัวถ้าไม่กลัวไปเคียงคู่สี่ห้องใจชายคนละมั่นหมายแล้วกี่ประตูถามจริงละหัวใจใครอยู่ถามจริงละหัวใจใครอยู่อยากจะรู้คู่บงการใจอยากรู้หัวใจใครจองถามจริงละแฟนพี่มีไหม มีไหมมีไหมมีไหมสี่ห้องหัวใจมีใครครอบครองไม่มีละน้องมีขอจองไม่มีละน้องมีขอจองเขาเป็นคู่ครองไปจนวันตายเฉลยออกมาเลยอาย เฉลยออกมาเลยอายทางกับอีนางหมอกอีสายไมตรีอีน้องคือทางเจ้าว่าทางไหนแกมไม่ไม่แหละมันผัวไผได้ได้แจมไม่ไม่แหละมันผัวไผได้ได้มักเจ้าเดพัดแต่มาเห็นเจ้ามักเจ้าเดพัดแต่มาเห็นเจ้าอีนางเป็นเงาอีนางเป็นละซึมซึมสะลือสะลือ ไผมันเงาในหัวใจน้องใจน้องใจน้อง ติดตีตาลีตีหยุด อะตบมือสวดๆพี่น้องเอาหมดรอบนะคะผู้ใดตบมือถึงรางวัลที่หนึ่ง ขันผู้ใดว่าตบมือถือแค่สุยสุยหะหน้าหะหลัง
กะสิแม่นข่อยนี่ละ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงผู้ค่ะอาจักหน่อย คุณ กะจังคอยว่า จังคอยว่าจังคอยเว้ากัน เอาเป็นจังไดพี่น้อง เสียวเป็นแบบลำเพลินน้ำบอเอาลำเพลินน้ำเอาลองเพลงพร้อมมาที่นี่ถือว่า บ่ต้องลำก่อน <laughs> สิลำก่อนน้ำ แมนโอเด้งดึงแมนบ่โอ้เจ้าภาพเพิ่นมาขอเด้งดึงไปแล้ว จักหน่อยจังเอาเด้อเด้งดึงเด้งดึง <laughs> เอาเป็นลำก่อนสักก่อนไอให้เพิ่นนั่งพักผ่อนย้อนขา โอ้น้ำกินเด้อน้ำกินน้ำหยัง โอ้น้ำดื่ม น้ำปานะที่เหลือน้ำปานะพะนะ มือกองว่าขอน้ำปานะเนี่ยพะนะ <laughs> ว่าสั่นมือกองเหงา เอาละนี่เปิ้นเวินได้เกี่ยมเจ้าเปิ้นเวิน เปิ้นเวินได้เกี่ยมเจ้าเปิ้นเวินแก้มหน้าผ้าอื้อ ขั้นมันเป็นของเพิ่นให้เวินหนีไปไกล ขั้นบ่แม่นของไผ ขั้นเป็นของที่มันล้ำโอ้ถึงยิ้มถึงยางว้ายมาหยัดเข่าจังสัน มาถึงยิ้มถึงยางมาทาง พี่ ว่าจังใดก่อ ถึงยิ้มถึงยาง โอ้ให้ถึงยิ้มนำนำโอ้ แล้วก็ยิ้มอยู่แล้วดิล่ะ โอ้ละน้อง โอ้ นวลนวลเอ้ย เอาละจังว่าเด็กมาแล้วฟังหมอลำเสียไรพี่น้องสมัยเก่ากับไปมันคือสัวกับดีคิดบนก่อนกี่ซี่กะก่อนเย้าก่อนสั่นการลำนั้นไผมันกะคิดว่าคิดหาเอาเรื่องเว้ามาเข้าใส่กันกะว่านั้นกลับไม่คนสมัยแต่มันไกลกันหลายนี่สัวสามงัวห้องนะตั้งแต่กี่แต่ก่อนนี่เขามื่นละสลึงงัวตัวสองตำลึงเขาแสนสองบาทภาษากระดาษพื้นละ10 สตางค์เบาพื้นการเดินทางมีทางเขียนกับยัง อีกก็ใส่หัวตังขึ้นโคกลงดอยการไขขาไปมามีแต่ยังไปเมืองลางแต่พูดไปนอนข้างบางดง เสือโคงไอสีมังลัดกินคนดนตั้ง30ขึ้นจังกายเขาคอยเดินเป็นเดือนเดินดันเมืองไทยไต้ลาง ย่างอกจนว่าลาปานนั้นอยู่ดงบ้านต่างบ้านคนบ่ทองหากันละพี่น้องหาจินไผหาจินมันบ่ต่างกันหาสื่อบ่คือคนเสือมือคิงดีคิงเด่น พวกผู้บ่าวแต่กี้ไปหาเที่ยวเลาะเล่นน้ำบ้านเที่ยวเสาเสียงแคนดังเจ้าเจ้าเสาน้ำทางนั้นเป่าแคนไปน้ำทางเที่ยวเสาเขียนไฟก็จังว่าเสาเขียนไฟเสียงนั้นเงี้ยแง่ เงี้ยแง่เห็ดมือแง่แคนเลยสาวลาเจงลาในสาวลาท้องน้ำมันเงี้ยแง่แก้วแคนแกนี่เสียงแคนเขาเป่านี่จะมาเฮาห้องมองเขาแห่งดังสาวสั่งสู่ชนหมู่เอาฟืนยามกลางคืนแสงไฟหุงไปน้ำคุมซุ่มผู้สาวมาเว้าขันเอาเป็นครูพากันเว้าอยู่หันพญาก็ออมว่าไกลก่อน แต่กี้แต่ก่อนผู้เอากะนังฝากหัวในเสด็จพี่น้องไฟกะสีแกงแกงทั้งผู้สาวก็เลยว่า ทางผู้บ่าวก็เลยว่าลาพนังเอ้ยพนะพี่นี่นอนบ่หลับพี่นี่กินบ่ได้หัวใจมันหักตังคิดจากมานั่งเล่นน้ำนองจังบ่นอนนอนบ่หลับพี่อยากมาเห็นหน้า พี่จังลงเงินมาหาน้องถามข่าวถามข่าวน้องถามข่าวถึงหน้าถามข่าวป่าถามข่าวถึงเขาถามข่าวเจ้าสิเอาผัวเป็นบ่ถามหาพ่อแม่น้องสบายบ้างหรือจังได้ ทางผู้สาวก็เลยว่าโอ้ยพี่ชายเอ้ยอย่ามาสงสัยถอนนอนบ่นอนมันเป็นเรื่องของพี่พี่มาถามเขาน้องบ่ต้องเกี่ยวถึงหน้าดอกอายพี่มาถามข่าวป่าบ่ได้เกี่ยวถึงเขาพ่อเจ้ามาเอาบ่ต้องแต่งความมาแพงวาสันสวรรค์ป่าหมู่เฮา นี่เป็นคำปากเบาสมัยเก่าคุยกัน บาดสมัยทุกวันต่างกันจ้าจ้าว่าพิจาพิจาว่าจ้าแตกต่างหัวใจยังประว่างจองจองของคืออยู่สมือขาดผู้มาจองมีเจ้าของหัวใจสู่วันมันว่างชีวิตสาวนางนองเหมือนความฝัน เรารักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวเปรียบมันหอแห่งเดียววังนอนรวมห้อง ทางผู้สาวก็เลยว่าถึงมือยามพี่รักน้ำต้มผักก็ว่าหวานถึงมือยามพี่ช่างพึ่งวรังก็ว่าคมพี่ปล่อยน้องนอนตรมเหมือนลมไม่มีฝนพี่ก็รักพอพี่จนแม่หน้าหมดจึงไม่มองรักก็จองไปนาคือเฮาจองนะจองโคกจองปากความวาจาแบบนี้มีไว้สู่อัน สมัยกวานั้นมันแตกต่างกันหลายดอกพี่น้องคือนี่ย้ายรับก่อนแต่งกันปันไว้แต่สมัยเมืองไทยเล่นเล่นแต่สมัยถักแปนสยุวดังคือขาง ตั้งแต่ก่อนมีทั้งเกียนทั้งรอกับทางคนลัดป่ารถลากกับบ่พอได้ขี่ไปรถกงในแต่กี่เดียวนี้ว่าจักรยานแต่ก่อนเหตุเวียกบานสารตาบีดปอฟังเสียงงัวเสียงควายสนันดงคนเลี้ยงฟังเสียงสาวซ้ำน้อยลำยังอยู่กลางป่าว้าว โอ้ สมัยตะกี้เด้ กันย่ำเขาเขียวจังสีดำให้ดำหน้าแล้วย่ำเขาเขียวบ่มีเดินเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยกันไล่